วันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นายพีรยุทธ เหมาะพิชัย ผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษากิ่วลม-กิ่วคอหมา มอบหมายให้ นายชานนท์ วงศ์อินทร์ หัวหน้าฝ่ายส่งน้ำและบำรุงรักษาที่ สอง และเจ้าหน้าที่ ประชุมพบปะเกษตรกรผู้ใช้น้ำชลประทาน ในเขตพื้นที่รับผิดชอบของฝ่ายส่งน้ำและบำรุงรักษาที่ สอง ตำบลบ้านเป้า อำเภอเมืองลำปาง จังหวัดลำปาง เพื่อประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับสถานการณ์น้ำในเขื่อนกิ่วลมและเขื่อนกิ่วคอหมา การบริหารจัดการน้ำเพื่อการเพาะปลูกพืชฤดูฝนข้าวนาปี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตามรอบเวรการส่งน้ำ ให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ โดยมีเกษตรกรกลุ่มผู้ใช้น้ำชลประทานเข้าร่วมการประชุม และมีความเข้าใจเป็นไปในทิศทางเดียวกัน ในการนี้ โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษากิ่วลม-กิ่วคอหมา ขอความร่วมมือเกษตรกรใช้น้ำอย่างประหยัดและรู้คุณค่า พร้อมทั้งใช้น้ำชลประทานตามรอบเวรการส่งน้ำของเขื่อนกิ่วลม เขื่อนกิ่วคอหมาอย่างเคร่งครัด และอาศัยน้ำฝนเป็นหลัก เพื่อให้การบริหารจัดการน้ำเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ เกิดประโยชน์สูงสุด ลดความเสียหายต่อผลผลิต และลดความเสี่ยงการขาดแคลนน้ำในฤดูแล้งต่อไป ณ ห้องประชุมที่ทำการฝ่ายส่งน้ำและบำรุงรักษาที่ สอง ตำบลบ้านเป้า อำเภอเมืองลำปาง จังหวัดลำปาง